สวัสดีค่ะ ไอไหมฝันนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปัน เขียนคอนเทนต์อย่างไรให้ปิดการขายได้แบบมืออาชีพค่ะ แม้คุณจะมั่นใจว่าสินค้าของคุณดีแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าจะถูกใจลูกค้าจนเกิดการซื้อขายได้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องราวที่ช่วยให้ลูกค้ารู้จักสินค้าของคุณ และช่วยสร้างประสบการณ์ที่ดีต่อลูกค้าค่ะ ซึ่งคอนเทนต์ที่ดีนะคะ เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการตลาดค่ะ ที่จะช่วยให้ลูกค้ารู้จักคุณมากขึ้น และทำให้คุณสามารถกอบโกยยอดขายและกำไร อย่างแบบมหาศาลเลยค่ะ แต่จะต้องเขียนอย่างไรล่ะคะ เพื่อให้ดึงดูดความสนใจแก่ลูกค้า จนเกิดความตัดสินใจซื้อ และสามารถปิดการขายได้ในที่สุดค่ะ ข้อ1นะคะ ก่อนสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจต้องรู้จักสินค้าตัวเองให้ดีก่อนค่ะ เพื่อนำมาเขียนคอนเทนต์ให้ตรงเป้าหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะคอนเทนต์ที่ดีนะคะ ช่วยให้ขายได้จำเป็นต้องสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายค่ะ ไม่ซับซ้อน และที่สำคัญคือดึงดูดให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ทันทีค่ะ หรือรวดเร็วที่สุดค่ะ และคุณจึงจำเป็นต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะว่า ในตัวสินค้าสิ่งที่คุณต้องการ ที่จะนำมาเขียนก่อนยิ่งเข้าใจมากเท่าไหร่ จะยิ่งทำให้เขียนได้ดีมากเท่านั้นค่ะ และคนที่จะมาอ่านเองก็จะรับรู้ถึงความรู้สึกของคุณ รวมถึงเข้าใจในสิ่งที่คุณต้องการสื่อสารมากขึ้นค่ะ ข้อ2นะคะ เข้าใจเนื้อหาแล้วต้องเข้าใจลูกค้ากลุ่มเป้าหมายด้วยค่ะว่า เขาคือใครและมีความต้องการอย่างไรค่ะ ต่อให้เขียนดีแค่ไหนนะคะ แต่เนื้อหาไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการสื่อสารด้วยก็จบค่ะ ดังนั้นถ้าต้องการสื่อสารเพื่อกระตุ้นให้พวกเขาสนใจ ต้องทำความรู้จักและเข้าใจกลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะ ทั้งพฤติกรรม ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิต การอ่าน ความต้องการ ปัญหา ข้อสงสัยและเงื่อนไขต่างๆค่ะ เช่น การเงิน เวลา สุขภาพ ถึงจะทำให้คุณสามารถวางแผนการทำคอนเทนต์ที่ดีขึ้นค่ะ ยิ่งคุณได้ให้คำตอบและเดาใจลูกค้าได้มากพอนะคะ ลูกค้าจะรู้สึกเสี่ยงน้อยลงค่ะ ส่งผลให้กล้าตัดสินใจซื้อมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ลูกค้าต้องการซื้อรองเท้าดีๆสักหนึ่งคู่นะคะ แต่ยังไม่มั่นใจว่าจะซื้อร้านคุณดีไหม เพราะยังลังเลเรื่องราคา เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนลูกค้าเห็นราคา คุณต้องให้เขาเห็นก่อนว่ารองเท้าร้านคุณมีมูลค่าสูงขนาดไหน ดีต่อเท้าแค่ไหน ใส่แล้วสวย ใส่แล้วดูดี ใส่แล้วสบายเท้าค่ะ ช่วยถนอมสุขภาพเท้า ก็จะทำให้ลูกค้ายอมจ่ายเงิน เพราะความรู้สึกคุ้มค่ามากกว่าเสียดายเงินค่ะ ข้อ 3 นะคะ ดึงจุดเด่นของสินค้าที่จะช่วยแก้ปัญหาหรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าค่ะ แทนการขายแบบยัดเยียด ให้เขาต้องซื้อเพียงอย่างเดียวค่ะ ต่อให้คุณต้องการจะขายมากแค่ไหนนะคะ แต่อย่าทำจนลูกค้ารู้สึกว่าเขาถูกยัดเยียดนะคะ แทนที่จะสนใจอาจจะเกิดการต่อต้านได้ค่ะ และเลื่อนผ่านในที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าต้องการขายให้ได้ นอกจากการเขียนคอนเทนต์เพื่อขายแล้วนะคะ คุณต้องใส่ใจความรู้ คุณอาจจะต้องเป็นกูรู ผู้เชี่ยวชาญทั้งตัวสินค้า และเข้าใจปัญหาของลูกค้าด้วยนะคะ โดยดึงจุดเด่นหรือสรรพคุณของสินค้าที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้เขาได้ค่ะ หรือจะเป็นการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้ลูกค้าสามารถนำไปต่อยอดใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก็จะยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือให้สินค้า ทั้งยังเป็นการซื้อใจลูกค้าได้อีกด้วยนะคะ ข้อ 4 นะคะ Call to action ค่ะ หรือคำที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจค่ะ มีลูกเล่นลูกชนไม่ใช่การขายแบบดื้อๆ หรือเป็นคำทื่อๆทางการมากเกินไปนะคะ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง สำนวนนี้ไม่ได้ใช้แค่กับคนเท่านั้นนะคะ แต่ยังใช้ได้กับสินค้าและคอนเทนต์ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าสินค้าดีมีคุณภาพ ไม่ได้ช่วยให้คุณขายได้ แต่คอนเทนต์ค่ะจะนำเสนอเรื่องราวที่ดี ช่วยให้คุณขายของได้แน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณต้องเพิ่มเสน่ห์ให้คอนเทนต์ค่ะ ด้วยการใช้คารมคมคาย มีลูกเล่นลูกชนเข้าสู้ค่ะ หยอกนิดหยอกหน่อย หรือใช้คำที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนั้นๆค่ะ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกสนใจและมีส่วนร่วมในคอนเทนต์ค่ะ หรือคุณอาจจะแอบใส่คำถามลงไปในคอนเทนต์ได้ด้วยนะคะ แต่เป็นคุณที่ถามและตอบเองค่ะประหนึ่งว่าเป็นคำถามจากลูกค้า ก็จะช่วยทำให้เขารู้สึกว่าคุณเดาใจเขาออกค่ะ รู้ว่าเขากำลังสงสัย ซึ่งเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยลดความสงสัย และให้เขากล้าตัดสินใจซื้อค่ะ ข้อ 5 นะคะ ส่งท้ายด้วยประโยคหรือคำที่ว่าทำไมต้องเลือกสินค้าคุณค่ะ เลือกแล้วได้อะไร เลือกแล้วดีอย่างไร ยังไม่พอนะคะ คุณสามารถโปรโมทโพสต์เพิ่มเติมเพื่อให้คนที่เห็นมากขึ้นได้ด้วยค่ะ ก่อนคอนเทนต์จะจบลง คุณจะต้องทำอย่างไรก็ได้นะคะ ทำให้ลูกค้ารู้สึกคล้อยตามและเลือกสินค้าของคุณค่ะ เช่นการเลือกใช้คำพูดที่กินใจ เข้าใจปัญหาและความต้องการของเขาค่ะ และทำให้เขารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาของเขาได้ค่ะ และถ้าคุณมั่นใจว่าคอนเทนต์ของคุณดีจริงนะคะ อย่าปล่อยให้เป็นแค่คอนเทนต์ขายของค่ะ ที่มีคนอ่านไม่กี่คน แต่จงโปรโมทมันออกไปค่ะ ให้คนเห็นเลยว่า มันดีแค่ไหนเมื่อคุณเห็นมากขึ้น เท่ากับเป็นการที่เพิ่มโอกาสให้มีลูกค้ามากขึ้นค่ะ เพราะการเขียนคอนเทนต์เพื่อปิดการขายนะคะ คนอ่านจะกลายมาเป็นลูกค้าค่ะ ไม่ใช่แค่เขียนให้ผ่านๆไปหรือว่าเขียนเพื่อขายอย่างเดียวนะคะ แต่คุณต้องเขียนให้เขารู้สึกอยากมีส่วนร่วมไปกับคอนเทนต์ของเราด้วยค่ะ และให้เขารู้สึกดี รู้สึกว่าต้องการสินค้าของเรามากแค่ไหนค่ะ เพราะถ้าต้องการพวกเขาจะไม่หยุดนิ่งค่ะ แบรนด์ใดที่คิดไม่ทันใจลูกค้านะคะ ผลิตสินค้าล้าหลัง หรือทำคอนเทนต์ออกมาไม่โดนใจลูกค้า ก็อาจจะทำให้ลูกค้าค่อยๆ หรือทิ้งห่างไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ เพื่อโน้มน้าวให้ลูกค้าจำแบรนด์สินค้าของคุณได้นะคะ จนเกิดการตัดสินใจซื้อค่ะ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องศึกษาหรือทำความเข้าใจลูกค้าเสมอค่ะ พร้อมกับใช้หลักจิตวิทยานะคะ เข้าช่วยในการเล่าเรื่องนำเสนออย่างไรให้ลูกค้ารู้ว่า เราทำการบ้านมาอย่างดีค่ะ ตอบได้ทุกข้อสงสัย แม้ลูกค้ายังไม่ได้ถามก็ตามนะคะทำเหมือนกับว่าเรารู้สิ่งที่ลูกค้ากำลังคิดอยู่ค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ตามนะคะ คุณต้องอย่าลืมดึงดูดจุดเด่นและจุดสนใจของแบรนด์คุณออกมาให้ได้นะคะ คุณต้องอย่าลืม ดึงดูดจุดเด่นและตัวตนของแบรนด์สินค้าออกมาให้ได้ก่อนนะคะ ซึ่งคุณจะต้องใช้เวลากับมันมาก่อนค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่ารีบร้อนจะขายค่ะ ถ้ายังไม่เข้าใจสินค้าหรือว่าลูกค้าดีพอ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามนะคะที่คุณเข้าใจและถ่ายทอดออกมาได้ดีนะคะ รับรองว่าคอนเทนต์จะทำให้คุณปิดการขายได้อย่างมืออาชีพแน่นอนค่ะ
จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My ABCs with the YZ. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. Tick tock.